นับเลย
ได้ละได้ละ
โอ้ย
พร้อมยังพร้อมยัง
โอเค
พร้อมจ้ะ
เอานะ
มาดูกัน
โปแลนด์ใหม่นี่หว่า
หนึ่ง สอง สามไป ว้าว
เฮ้ยบุ๊ก
อืม
โอ้
สาม บุ๊ก เอ็มสาม
อัพเป็นแคนเซอร์
ใช่โปรแกรมสาม
ไหนมาดูกัน
บี โฟร์
บี ที
แซด ที แซด
บี โฟร์ แล้วก็เฮ
อย่าบอกนะว่า
อะไรอ่ะ
ตอนนี้ แซดที แซด
ไหน
อือ
ไหน
เอ
หือ
มีอะไรยังไม่มีอะไรใหม่
สเดียวแล้วก็ของเรื่อย
ยังไม่มีอะไรใหม่
มีแต่หมอก <chuckles>
อือหือ
เหมือนจะโชว์
เรือผ่านป้อมบิน
เซาท์อีสเอเชีย
กราฟิกใหม่
ใช่ใช่เหมือนโชว์
น่าจะเป็นกราฟิกใหม่
อัปเกรดอัปเกรด
กราฟิกหน่อย หมอกหมอกหมอกเขาดีเขานั่นเลยที่เขาบอกเขาจะทำสภาพอากาศแบบ dynamic
weather สภาพเอ้ยเอ้ย
โอ้ เฮ้ย
ไอ ที เอ็ม แอล เก้าสิบตัวเก่า
เฮ้ยสติงเลย์
กลับมาแล้วเอ้ยออฟลอดออฟลอด
เลย
ออฟหลอด
เย็ด
โอ้ยออฟโรดอย่างเท่ออฟโรด
สติงเลย์
go
กองทัพไทยด้วย
โอ
ออฟออฟ้โรดกองทัพไทยอาปาเช่กันอาปาเช่อะไรอาปาเช่อะไรเมื่อกี้อาปาเช่อะไร
ย โอ้ย
เมื่อกี้อาปาเช่อะไร
ยังดูไม่ทันเอ้ยที
บอกให้ยินดีเลยอ๋อโอ้ยอาปาเช่เอ
โอ้ยรุ่น A ธรรมดา
อย่างหล่อเลยอะ
อืม
อ้าว
อุ้ย
ลงไปซะลงไปเถอะ
โดนแซมสกัด
อ้าวอะไรอ่ะเอฟห้า
เอฟห้ามา
ห้าที
เฮ้ยไม่ใช่อะไรอ่ะ อะไรอ่ะไอ้
เดอร์บี้เดอร์บี้ เดอร์บี้ครับ เดอร์บี้ครับกับ
อุ้ย
เอ้ย
อืม
เอ่อ
ทีเฮด ยุง
เหมือนจะไพทอน
อย่างหล่อเลย
นอร์เวย์
เฮ้ยนอร์เวย์เปิดตัวเครื่องบิน
เอ็มหนึ่ง
เอ็มห้า ห้าของจริง
R R M R มาละ
เฮ้ยบอมเบอร์
B ห้าสิบหก let's go
อุ้ยโอ้โห
โอ้เครื่องบินระเบิดลำนี้คุณคุณ
บอมเบอร์ของอเมริกาใหม่
ของอังกฤษ
แซม
ของเอ่อแซมใหม่ของประเทศอื่นๆเขาเขาด้วย
อ่าแซมอังกฤษ
ล็อตนี่ ไอเนลสัน
เรือใหม่ เรืออเมริกา
เรือใหม่ด้วยเหรอโอ้
โอเคอันนี้ ซี ซี เอ็ม
ออฟลอดสติงเลย์
โอ้ย
ไหนธงไทยอ่ะขอธงไทยหน่อย
โอ้ยที ทีเอสอ่ะทำไมที ที เอส เรามีแฮกเกอร์ด้วยเหรอ
ขอธงไทยหน่อย
เอฟห้า
เราไม่มีกระเบื้องปะก๊อปวาง
อุ้ยเอฟห้า
อุ้ย
โอ้
เฮ้ยสวิต
โอ้โห
เอา
โห
โอ้โหอย่างนี้เหรอ
เขียวแบบอี
โอ้โห
เออ เสียดาย เอ็ม หกสิบ เกาะไม้ แต่เสียดายที่แบบจังหวะที่รถโผล่มาสามคันซีนเนี้ย มันเป็นสติงเรย์สองคัน น่าเสียดาย
อืม
น่าจะเป็นคันอื่นอีกสักคันหนึ่ง
ก็ก็แสดงว่า วี
ถ้าเป็นวี
เอฟห้า
ทีสี่ จริง จริงๆผมว่าแผนตอนแรกอาจจะเป็น วี ที สี่ ก็ได้ แต่แบบ เอ๊ะ คนจีนไม่โอเค
ก็รู้ว่า วี ทีโฟก็ยังไม่มา
อาจจะได้ไปทีเทมก็ได้
อ่าอ่า
อ่ะก็จบกันไปแล้วสำหรับ
ไม่มา
trailer นะทุกคน teaser ใหม่นะครับ
อืม
Tusk Force นะครับ